สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NiNick ครับและในตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงแนะนำหนังสือ โดยหนังสือที่ผมจะเอามาแนะนำในครั้งนี้นั่นคือเรื่องนี้ครับผม รุ่นพี่คนนี้กี่ปีก็รักนั่นเองนะครับผมนะโดยเรื่องนี้ลิขสิทธิ์ก็อยู่กับทางเอ่อ Phoenix Next นะครับผมโดยในปัจจุบันนะครับผมและเล่มไทยออกมาแล้วหนึ่งเล่มอย่างที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับผมในส่วนของทางฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยก็ออกมาแล้วทั้งหมดสี่เล่มจบแล้วเรียบร้อยนะครับผมเนาะก็ถ้าใครเห็นแล้วแบบเอ้ยคุณครูลายเส้นนะผมนะก็ไม่แปลกนะผมคนวาดเดียวกันกับเอ่อกอดนี้ไม่ฟรีนะผมที่เป็นลิขสิทธิ์ของอีก อีกเจ้าหนึ่งนะผม First Page Pro นะครับผมอันนั้นคือผลงานล่าสุดของเจ้าตัวอันนี้คือตัวของเอ่อผลงานเก่านะครับผมนะมีสี่เล่มจบนะครับผมอ่าแล้วก็บอกไว้ก่อนนะครับผมว่าในวิดีโอนี้เสียงผมอาจจะแปลก จากวิดีโอก่อนเล็กน้อยนะครับผมนะพอดีตอนนี้เจ็บคอแล้วก็เป็นหวัดนะครับผมนะเพราะฉะนั้นแล้วเสียงอาจจะมีเปลี่ยนบ้างหน่อยๆผมเสียงแบบมันตัวตันหน่อยนึง <laughs> นะครับผมอ่าประมาณนั้นนะครับผมบอกเอาไว้ก่อนนะครับอ่าทีนี้มาดูรูปเล่มโดยรวมกันนะครับว่าเป็นยังไงเนาะสำหรับเรื่องนี้นะครับผมอ่านี่ก็จะเป็นหน้าปกของเรื่องนี้นะครับผมนะ background ข้างหลังเขาเน้นเป็นสีขาวนะครับผมแลดูเจ้าตัวเขาเนี่ยน่าชอบสีขาวเนาะเรื่องไหนก็แบบ background สีขาวล้วนตลอดเลย <laughs> นะครับผมเนาะอาจจะมีแบบสีอื่นปนๆมาบ้างนิดหน่อยๆนะครับผมเนาะอ่าตรงหน้าปกก็จะมีตัวของคู่ตัวละครเอกหลักของเรื่องอย่างตัวของซาซากิกับตัวของเซโตะนะครับผมแต่ว่าจริงๆคนนี้เนี่ยเขาชื่อเอ่อ ธนาสวะนะครับผมแต่ว่าในในเรื่องนี้คือมันมีเกี่ยวกับย้อนเวลาอะไรพวกนี้เนาะอ่าเขาเจ้าตัวเขาเลยเปลี่ยนชื่อใหม่นะผมเพื่อจะไม่ให้คนอื่นสงสัยนะฮะ <laughs> อ่าแล้วก็มีติดบอกด้วยนะครับผมว่าเป็นสิบแปดบวกนะครับผมรู้สึกว่ายูริช่วงหลังๆมาเนี่ยถ้าเรื่องไหนที่มันเป็นเอ่อเนื้อหาติดเรทเนาะ เขาก็จะแปะหน้าไว้เลยว่าเอ้ยเรื่องนี้เล่มนี้นี่คือ เรทสิบแปดนะอะไรพวกนี้นะครับผม อ่านี่ก็จะเป็นตรงสัตว์ของเรื่องนี้นะผมไม่มีอะไรมากมายเนาะก็จะมีชื่อเรื่องจำนวนเล่มนะครับผมแล้วก็ภาพตัวละคร แบบเล็กๆนะฮะ อ่านี่จะเป็นด้านหลังนะผมด้านหลังของเรื่องนี้ก็ อ่าอันนี้ก็จะเผยตัวละครเอกหลักนะผมอ่านี่คือเป็นร่างปัจจุบันเนาะอ่าร่างปัจจุบันตอนอายุเอ่อยี่สิบห้านะผมอันนี้เป็นร่างอดีตตอนอายุสิบห้านะครับผม อ่าก็จะมีเนื้อเรื่องย่อนะผมนะให้ได้อ่านกันด้วยนะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับผมนะตัวหนังสือค่อนข้างเล็กหน่อยนะต้องต้องเอาเอ่อมาจ่อๆหน้าดูอ่านเอาอะ <laughs> นะครับผมนะราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะครับ อ่าทีนี้มาดูปกข้างในกันบ้างนะครับผมปกข้างในเปิดเข้ามาปั๊บนะครับผมอ่าก็จะเป็นรูปตัวของเอ่อ ซาซากินะผมเนี่ยคิด คิดเรื่องนู้นเรื่องนี้ไปด้วยนะครับผมนะคือคิดไปเรื่อยนะครับผมนะหมกมุ่นนะผมหมกมุ่นเกี่ยวกับเรื่องอีเซ็กนะฮะ <laughs> เออคิดถึงแต่รุ่นพี่นะครับผมอ่าแล้วก็นี่ด้านหลังนะผมไม่มีอะไรมากเป็นชื่อเรื่องภาษาอังกฤษนะครับผมแล้วก็มีชื่อเรื่องภาษาไทยอยู่ตรงนี้นะครับผมเนาะอันนี้ตรงสันก็อ่ะชื่อเรื่องกับเล่มนะครับผมอ่ะประมาณนี้ไม่มีอะไรมากมายนะครับ อ่าทีนี้มาดูข้างในกันบ้างนะผมเปิดเข้ามาปั๊บนะครับผมอ่าก็จะเป็นภาพนี้เนาะนะครับผมแปลกเนาะเออไม่ใช่หน้าสีเฉย <laughs> เออหรือว่าเป็นต้นฉบับญี่ปุ่นเขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมเนาะอ่าเปิดเข้ามาตรงนี้ปั๊บอ่าจำนวนคอนเทนต์นะครับผมนะคอนเทนต์นะฮะอ่าก็จะมีให้อ่านทั้งหมดหกตอนนะครับผมประมาณนี้นะครับผมสำหรับเรื่องนี้นะฮะอ่าแล้วก็มี ไอตัวมาโยกตัวนี้นะครับผมนะมาโยกย้อนเวลานะครับ <laughs> อ่าอาจจะ spoil เล็กน้อยนะผมนะแต่ว่าตัวของตัวละครเอกเขาย้อนเวลาได้เพราะไอ้ตัวนี้แหละ <laughs> นะครับผมเนาะอ่าที่มาดูลายเส้นโดยรวมกันบ้างเนาะว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับเรื่องนี้ อาจจะรู้สึกว่าตรงนี้หน้าสีนะเออถ้าจำไม่ผิดนะเออเนี่ยรู้สึกว่าไอ้โซนโซนแรกๆเนี่ยหน้าสีมั้งเออถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมอาจจะขัดหน่อยนึงเออรู้สึกแปลกๆหน่อยนะฮะ อ่านี่เป็นช่วงปัจจุบันนะครับผมนะตัวเธอกับรุ่นพี่ช่วงปัจจุบัน อ่าอันนี้อันนี้คงพอได้มั้งไม่ได้เห็นไม่ได้เห็นชัด <laughs> ไม่ได้เห็นชัดอ่าคงพอได้คงพอได้นะฮะ อ่าประมาณนี้นะผมนะลายเส้นโดยรวมของเรื่องนี้นะครับผมอ่าเรื่องของคุณภาพในเล่มนะผมก็ตามสไตล์ฟินิกส์นะครับผมแต่แต่แอบแปลกใจตรงที่เอ๊ะมันไม่มีภาพสีเฉย คือคือผมคิดว่าเอ๊ะมันอาจ จริงๆจริงๆรูปเนี้ยรูปเนี้ยถ้าผมจำไม่ผิดนะมันเป็นรูปสีนะแต่ว่าส่วนรูปอื่นนี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าแต่ว่าเรื่องนี้นี่คือไม่มีหน้าสีเลยนะครับผมนะผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าต้นฉบับญี่ปุ่นเขาเขาเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ต้นหรือเปล่านะฮะ นะแต่ว่าผมจำได้ว่าผมเหมือนเคยเห็นหน้านี้มันเล่มเป็นเล่มสีอ่ะไม่รู้เหมือนกันว่าพี่นกเขาแอบแอบลักไก่หรือเปล่า <laughs> นะเอออ่ะก็สรุปโดยรวมเรื่องนี้มันไม่มีหน้าสีนะครับผมนะคุณภาพรูปเล่มอะไรต่างๆก็เหมือนเดิมนะครับผมนะตามฟีนิกซ์นะครับผมนะราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาท นะครับผมนะก็คุณภาพก็ตามพี่ฟินิกซ์เขาเหมือนเดิมนะครับผมนะขายราคานี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทเนาะ นะครับผมมันก็ไม่รู้จะพูดอะไรเนาะเกี่ยวกับรูปเล่มโดยรวมของพี่นกเขาก็คือทุกเล่มที่จับมามันก็พอๆเดิมหมดอะส่วนมากมีแต่ขึ้นราคาอย่างเดียว <laughs> คุณภาพประมาณเดิมแต่ว่าราคาเพิ่มเรื่อยๆนะครับอ่าสำหรับตัวเรื่องนะครับผมนะก็จะเล่าไปที่ตัวของน้อง สถาสถานาวะนะครับผมนะว่าผู้หญิงคนนี้นะครับผมนะซึ่งอยู่มาวันหนึ่งนะครับผมนะรุ่นพี่ที่คุณเธอนั้นเนี่ยเคยแอบชอบเมื่อสมัยเรียนมัธยมนะครับผมได้ทักมานัดเจอกันนะครับผมนะก็ได้นัดเจอกันนะครับผมได้พูดคุยสัพเพเหระอะไรต่างๆนานาอะไรมากมายนะครับผมเนาะ ก็ทีนี้เนี่ยเธอก็ได้รับทราบเรื่องราวนะครับผมว่ารุ่นพี่ที่เธอนั้นเนี่ยแอบชอบมานานนะผมนะได้หย่ากับสามีแล้วนะผมนะจริงๆคุณพี่รุ่นพี่เขาเนี่ยเขาเคยแต่งแต่งงานไปแล้วเนาะอ่าในทีนี้ก็มาบอกว่าหย่ากันแล้วนะครับผมว่าหย่ากันได้เดือนนึงแล้วนะผมแล้วเธอก็อยากมาเห็นนะรุ่นน้องตัวเองนะครับผมได้พูดคุยกันและพวกนี้ นะครับผมเนาะอ่าพอหลังจากเลิก งานเลี้ยงกับรุ่นพี่นะครับผมนะคุณเธอได้มานั่งอยู่ตรงม้าโยกตรงนี้นะครับผมนะแล้วทีก็ได้แบบว่า ได้คิดถึงเรื่องรุ่นพี่นะแล้วก็แบบว่าแอบช่วยเหลือตัวเองกับไอ้ม้าโยกตัวนี้นะผมนะโยกไปโยกมาปรากฏว่าไอ้ม้าไอ้ม้าตัวนี้เหล็กมันหักนะผมไอ้เหล็กตรงสปริงมันหักนะครับผมนะ ล้มลงไปแล้วตื่นขึ้นมาอีกทีปุ๊บเนี่ยคุณเธอแล้วเนี่ยก็ได้พบกับสภาพแวดล้อมที่มันเปลี่ยนไปนะครับผมรู้สึกว่าเอ้ยสภาพแวดล้อมไม่เหมือนเดิมเนี่ยอย่างเกิดเธอกลับที่อยู่ตัวเองเนี่ยก็ไม่ใช่ห้องของเธอนะครับผมเธอได้เช็คกับวันเวลาก็รู้สึกว่าเอ้ยวันเวลามันเปลี่ยนไปนะผมแล้วก็ได้สืบทราบมาว่าเฮ้ยคุณเธอเนี่ยย้อนเวลามาเมื่อสิบปีก่อนนะครับผมนะเมื่อคุณเธอเนี่ยยังเป็นเด็กมัธยมอยู่นะครับผมนะและคุณเธอเนี่ยก็ได้ไปพบกับรุ่นพี่ของตัวเองนะผมเนี่ยที่ได้ชื่นชอบณตอนนั้นนะครับผมนะในร่างสมัยวัยเรียนมัธยมนะครับผม อ่านี่ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นนะผมนะเรื่องราวหลักๆของเรื่องนี้นะครับผมนะเหมือนผมสปอยหมดไปตอนนึงแล้วเนี่ย <laughs> นะครับผมเนาะก็สำหรับเรื่องนี้นะผมนะเนื้อเรื่องเอาตรงๆนะครับผมนั้นแทบจะไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะเหมือนกับไอ้ผลงานล่าสุดของเจ้าตัวไอ้กอดนี้ไม่ฟรีอ่ะก็คือ สองเรื่องนี้มันจะมีจุดหนึ่งที่เหมือนกันก็คือ story เนื้อหามันจะไม่เน้นอะไรมากมายหลักๆของ หลักๆมันเป็นแนวยูริที่เน้นขายพวกฉากซีติดเรทอ่ะ <laughs> เออคือเรื่องนี้มันจะมาแนวเดียวกันเลยแต่เพียงแค่ว่าจะแตกต่างจากไอ้ผลงานล่าสุดอย่างก่อนนี้หน่อยนะครับผมก็คือเรื่องนี้เนี่ยมันจะเน้นแบบพวกฉากติดเรทแบบว่าเน้นเน้นรูปคลำอะไรพวกนี้พวกนี้มากกว่าเนาะก็คือจะไม่มีซีนที่แบบว่ามันอีเซกันตรงๆให้เราได้อ่านกันนะคือผมไม่รู้เหมือนกันว่าเล่มหลังๆเป็นยังไงเพราะเรื่องนี้ผมเคยอ่านดิบมาไม่กี่ตอนแล้วก็ได้มาอ่านเล่มไทยนะตรงนี้นะผมนะเนื้อหาตรงนี้นะครับผมนะพวกฉากแบบพวกฉากติดเรทพวกนี้มันก็ยังแบบว่าไม่ได้ แบบ ไม่ได้หนักเท่ากับไอ้เรื่องก่อนนี้ครับอ่ะคือมันจะอ่ะคือคือมันก็ติดเรทแหละแต่ส่วนมากจะแบบว่าเน้นเน้นรูปไล้ลบเล้าอะไรพวกนี้มากกว่าเนาะพวกซีนรูปไล้มันก็จะเป็นประมาณเนี้ยเนี่ยก็คือมันไม่ได้ไม่ได้โชว์หน้าอกแบบจ๋าๆอะไรเงี้ยมันก็จะแบบว่าแตะเนื้อต้องตัวกันเยอะๆอะไรพวกนี้นะผมนะซีนของเรื่องนี้หลักๆมันจะเน้นไปทางนี้นะครับนี่เนี่ยก็คือสัมผัสร่างกายอะไรกันพวกนี้ นะฮะ แต่ช่วงหลังมามันจะติดเรทมากกว่านี้แหละ <laughs> เนาะอ่าแล้วก็อาจจะมีแบบว่าบางซีนที่หน้าอกตรงหัวมันจะโผล่มาหน่อยนึงนะผมนะคือเรื่องนี้พี่นกเขาไม่ลบนะครับ <laughs> นะอาจจะเพราะไม่ได้ออกเต็มเต็มเต็มหรือเปล่านี่มันออกมาแบบ ออกมาแบบ โผล่จากเสื้อแบบนิดๆไอ้พวกนี้อ่ะเออคือคือไอ้พวกนั้นนะไม่โดนลบนะครับผมนะเออแปลกดีเหมือนกันหรือหรือว่าพี่นกเขาตื่นรู้แล้วแล้วอ่ะ <laughs> เออสงสัยพี่โนเขาอาจจะตื่นรู้แล้วก็ได้ว่าแบบเออลบไปนี่คนก็ด่าว่าอ่ะไม่ลบก็ได้พวกนี้หรือเปล่า <laughs> นะครับผมนะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับเรื่องนี้คือถ้าหากหากใครที่อยากได้แนวยูริที่ว่าเน้นฉากติดเรทที่ว่าเน้นรูปไลค์กันอะไรพวกนี้นะครับผมเรื่องนี้ก็น่าจะตอบโจทย์นะครับผมผมว่าคิดว่าเจ้าตัวเนี่ยเขาวาดออกมาค่อนข้างดีเลย นะครับผมนะแต่อาจจะไม่ติดเรทเท่ากับไอ้เรื่องก่อนนี้นะครับผมนะแต่เรื่องนี้ก็ถือว่าอ่ะอ่านถ้าหากว่าคุณชอบแบบว่าอ่ะยูริติดเรท อ่ารูปไร้ลบเล้าอะไรพวกนี้ก็น่าจะตอบโจทย์คุณนะครับผมรู้สึกว่าผมจะพูดวนบ่อยมากเลยนะฮะ เนาะอ่ะก็สามารถไปหาซื้อมาอ่านกันได้นะผมเนี่ยเนี่ยอย่างซีนแบบนี้เอออะไรพวกนี้มันจะเยอะๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยซีนแบบว่าแบบว่าเออนี้เข้าไปดมเลยพวกเนี้ยเออคือซีนพวกเนี้ยมันจะค่อนข้างเยอะเลยคือเอาง่ายคือถ้าหากว่าตัวของซาซากิกับตัวของเซโตะเจอกันปุ๊บเนี่ยมันจะต้องมีซีนนี้ทันที <laughs> เออต้องมีซีนเหล่านี้ทันทีนะครับผมนะเพราะว่าตัวของซาซากินี่คืออดทนไม่ไหวนะครับผมนะชอบรุ่นพี่ตัวเองมากๆนะผมนะเห็นทีนี่คือ ใช้คำว่าไงล่ะเกิดเกิดเซียนขึ้นมาเลยอะ <laughs> คือเห็นแค่เห็นหน้าเฉยก็เซียนขึ้นมาแล้วคุณเธอนี่คือแบบ เซียนง่ายๆมากเลยอะนะครับผมเนาะ ก็อ่ะลองไปหาซื้ออ่านกันได้เนาะสำหรับเรื่องนี้นะผมนะแค่สี่เล่มเองเดี๋ยวก็จบแล้วนะครับผมนะไม่เยอะมากนะฮะ นะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับวิดีโอแนะนำเรื่องนี้นะครับผมอ่ะก็จะ เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวต่อไปนะครับผมอ่ะมาที่ว่าแน่ยังแพ้กับลาเพราะว่าลาไปก่อนบายบายครับผมเย้